สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาดูกันนะครับมีเวลาประมาณสัก 5-6 นาทีนะท่านผู้ชมนะครับจะมีทั้งประเภทเครื่องรางเช่ามาก็หลายวันแล้วบางอันก็เช่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เครื่องรางนี่เล่นแค่ชอบนะครับอันนี้ผมรับประกันเป็น เขาเรียกเป็นแหวนมังกรเงินให้นะครับใส่นิ้วก้อยผมได้นะนี่นะใส่นิ้วก้อยนะครับท่านผู้ชมนะส่วนเหรียญแน่นอนครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะวิชาถนัดอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูรายการแรกนะครับ นี่ครับอัดในรถเหมือนเดิมท่านผู้ชม <laughs> อันนี้จะเป็นแบบนี้แหละครับ ด้านบนจะเป็นเสือนะครับนี่เสือนี่ความดุอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้านั่งเป็นประหลัดขิกประหลัดขิกนี่ก็เมตตามหานิยมอยู่แล้วเอาว่าได้ครบเครื่องเลย อันนี้ก็พร้อมห้อยนะครับ อันนี้นี่เจ้าของเก่านี่แต่งมาอย่างดีแล้วนะครับเป็นเนื้อ เป็นลักษณะเป็นเงินนะครับนี่ที่มัดเสืออยู่นี่เป็นเงินนะหนักพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับนี่ด้านหลังจะเป็นเสือนั่งอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูถนัดอีกรอบหนึ่งนะด้านบนนี่ดุๆนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ด้านบนนี่ดุๆแน่นอนครับส่วนด้านล่างนี่เมตตามหาเสน่ห์นะครับ นี่ประมาณนี้แหละนะครับเห็นไหมครับก็ถือว่าโอเคแหละครับสินลักษณะนี้ก็ถือว่าโอเคบ้านๆดีนะครับบ้านๆดี นะครับไม่เหนือบากกว่าแรงแน่นอนครับติดต่อมาได้เลยนะครับท่านไหนชอบก็แคปภาพมานะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปไวๆนะอันนี้จะเป็น แหวนเงินนะครับหัวมังกรนะครับตัวมังกรเลยนะเป็นเกล็ดมังกรแบบนี้เลยใส่นิ้วก้อยได้นะครับขนาดประมาณนี้เลยต่อ 92.5 นะ เนี่ยต่อ 92.5 บริเวณนั้นนะครับนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะส่วนอันนี้นะครับบ้านๆเลยท่านผู้ชมนี่ ผมได้บ้านๆมาเลยนะครับนี่คลิปที่ไปเช่ามาเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้ออกแบบฉุกเฉินก่อนนะครับ บ้านๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ผมไม่ทราบที่นะครับแบบนี้วัดดวงแน่นอนครับนี่ แบบนี้คล้ายๆกับมีของดีนี่แปะอยู่นี่ดำๆแดงๆท่านผู้ชมดู นี่ตอนนี้ผมอัดอยู่เกือบจะ18 นาฬิกานะอัดในรถนี่นะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่เขาจะมีตลาดนัดกันนะครับโอเคนะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นไม้น่าจะเป็นกะลานะ ผมดูเป็นกะลานะครับท่านผู้ชมนะครับวัดดวงนะครับ รอยวัสดุนี่ดูดิครับรอยวัสดุนี่โหไม่ต้องพูดถึงท่านผู้ชมดู นี่แบบนี้เลยนะเดี๋ยวค่อยดูอย่างละเอียดอีกรอบนึงนะครับสวยดีสวยดีนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ ท่านเห็นรอยขี้ยุงไหมท่านผู้ชมเพียบเลยท่านผู้ชมดูเป็นพระหิ้งพระบ้านนะครับ นี่ครับ รอยขี้ยุงเพียบเลยแล้วไม่ทราบที่นะท่านผู้ชมนะเอาว่าผมไม่ยัดที่ก็แล้วกันนะไม่ขอยัดที่นะขายวัดดวงอย่างเดียวส่วนเหรียญนะครับ นี่ แบบนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับสวยมากนะเหรียญนี้นะ ด้านหลังจะเป็น รัชกาลที่9นะครับรวมใจสามัคคีพระดีพิธีใหญ่นะครับแบบนี้สร้างราวๆ2521บวกลบนะครับปลุกเสกยิ่งใหญ่เลยนะครับแบบนี้เหมือนมีชีวิตนะครับ ชั่วโมงนี้ก็เข้ากับสถานการณ์พอดีเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับไม่ได้ใช้เลยนะพระเหรียญนี้ครับ คือเราต้องแยกแยะก่อนนะครับว่านะครับ พระเครื่องจะเอาราคาที่แน่นอน 100% อย่ายากครับต้องกะเกณฑ์เอานะท่านผู้ชมนะขอให้เป็นพระสวยยิ่งพระสวยกับพระไม่สวยนี่คนละเรื่องเลยนะครับก็เหมือนรถยนต์นะครับ ถ้าเปรียบอุปมาอุปไมยให้เข้าใจง่ายก็เหมือนรถยนต์นะครับ รุ่นเดียวกันแท้ๆนะครับออกมาพร้อมกันนะครับแต่ว่าเวลาที่เขาจะเทิร์นมือสองมืออะไรกันเนี่ยเขาดูที่สภาพนะครับ เขาไม่ได้ดูที่รุ่นนะท่านผู้ชมนะแบบนี้ก็เป็นพระที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่ผมไปได้ลังนี้มาสวยงามมากนะ เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับประหลอดท่วมเลยนะครับนี่แกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ไม่เหมือนมีชีวิตเลยนะครับมีเหรียญเดียวนะครับหนาๆหน่อยนะรุ่นนี้นะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นเหรียญนะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าปี09นะ ผมชอบส่วนตัวนะครับเหรียญนี้นะ อันนี้ก็ไม่เนื้อบากกว่าแรงแน่นอนครับผมไปกราบหลวงพ่อโสธรที่น่าจะเป็นฉะเชิงเทรานะครับที่วัดโสธรนะครับท่านผู้ชมนะ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างโรงเรียนนะท่านไหนที่ไปที่วัดหลวงพ่อโสธรก็จะไปเห็นโรงเรียนนะครับ ท่านก็จะเห็นโรงเรียนนะครับน่าจะเป็นรุ่นที่สร้างโรงเรียนนะครับเมื่อปี09นี่แหละครับ นะครับโดยเฉพาะหลังพปลนี่ก็เมื่อวานนี่ก็เป็นข่าวโด่งดังเลยนะที่สมรภูมินะครับพูดเยอะไม่ได้นะ พี่เขามีแค่เหรียญหลังตาแผ่นดินละมั้ง ขออภัยครับพี่เขามีเหรียญหลังพปลล่ะผมเห็นอยู่เป็นเหรียญบาทเหรียญอะไรไม่รู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะรอดปาฏิหาริย์เหมือนกันนะส่วนรายการนี้นะครับต้องกะเกณฑ์นะครับแบบนี้ผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะ ซึ่งถือว่ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับมีเรียนแบบมาด้วยนะรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับสวยงามมากนะ ผมไปกราบหลวงพ่อโสธรมาก็จะเห็นโรงเรียนใหญ่มากนะครับนี่ก็คือเขาเรียกว่าที่ระลึกนะครับโดยเสด็จพระราชกุศลนะครับนี่สร้างโรงเรียนวัดโสธร นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับโอเคไหม นี่ครับเป็นที่ระลึกนะครับก็มีการปลุกเสกแน่นอนครับเห็นนะฮะหลังพปลนะครับนี่ แล้วก็0909นะครับอ่ะเดี๋ยวจะได้ไปดูรายการอื่นด้วยเนาะส่วนรายการนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับมีทั้งเนื้อทองฝาบาทแล้วก็เป็น เขาเรียกว่า เนื้อทองแดงแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับสวยงามมากครับรุ่นคุณพระเทพประทานพรเหมือนมีชีวิตเลยนะครับช่วงนี้ออกดีนะออกเยอะนะท่านผู้ชมนะ ดูครับแค่ยกใส่แสงนี่ก็สวยแล้วล่ะ คือไม่มีแสงแล้วท่านผู้ชมไม่มีแสงแล้วชั่วโมงนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟที่ว่าไฟจะส่องสว่างไหม นี่มีไฟขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมรายการต่อไปก็จะเป็นไก่กระซิบหลวงพ่อรวยครับ ไปเดินเช่าตะกี้นี่ที่ตลาดนัดท่านผู้ชมดู อันนี้สวยมากนะไก่กระซิบนะครับไก่ตัวผู้นี่หากินเก่งนะครับรุ่นนี้นี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อรวยนะครับนี่ หลังยันนี่เต็มแผ่นเลยนะครับนี่ครับสวยงามมากสวยงามมากนะครับผมแกะออกจากซีลเมื่อกี้เนี่ยฉายาไก่กระซิบเห็นไหมนี่จะมีไก่ตัวผู้กระซิบอยู่ข้างหูหลวงปู่นี่ครับนี่ไก่กระซิบให้รวยนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับนี่ครับใครเล่นสายนี้ทราบดี นะครับนี่โอเคนะครับส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายากนะครับตามประวัตินี้ก็คือ2517นะตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะครับเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญนะครับ พระพุทธนะครับไตร ผมอ่านไม่ค่อยออกท่านผู้ชมเพราะว่าผมสายตาไม่ได้ใส่แว่นเนาะต้องกราบขออภัยเนาะก็ลักษณะทรงพุ่มข้าวบินก็เป็นเหรียญที่แท้ดูง่ายสบายตาสบายใจแหละครับแบบนี้เนาะ นี่เห็นไหมครับวัดพระนัญเชิงนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมวัดพระนัญเชิงนี่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วรุ่นนี้ออกเมื่อปี2517นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่นะครับไม่ค่อยพบเจอเหมือนกันนะครับมีเลียนแบบออกมาเยอะนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้แท้เบสิกเลยนะครับแบบนี้เลยนะวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับก็ถือว่านะครับย้อนอดีตเลยนะครับเขาว่ากันว่ามีพระเกจิชื่อดังเสกเยอะนะ ที่สำคัญเหรียญนี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับพบเจอก็มีแต่เลียนแบบนะเห็นหลายอันแล้วนะครับ แบบนี้ก็เป็นพระแท้เบสิกนะตัวหนังสือนี่เป็นล่ำเป็นสันเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ถือว่ายอดนิยมเลยนะครับแบบนี้แกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ได้โอ้โหคลาสสิกนะครับนี่พุทธศิลป์สวยงามมากครับท่านผู้ชมดูนี่ครับการแกะบล็อกเกาบล็อกแม่พิมพ์สมัยเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับมีอยู่หนึ่งรายการนะครับหนึ่งรายการนะผมนี่ เช่านี่หมดหน้าตักเลยท่านผู้ชมมาเปลี่ยนหลอดไฟเมื่อกี้จะกลายเป็นหลอดไฟสีขาวนี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญคุณพระเทพประธานพรนะครับผมมีเหรียญไข่ทรงไข่แล้วก็ทรงเสมานะครับ ผมได้มา4เหรียญนะขายไปแล้ว2เหรียญนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เหรียญนี้จะมีรอยลั่นนะครับท่านผู้ชมเนื้อฝาบาทมักจะลั่นเห็นไหมครับบริเวณเขาเรียกว่าบริเวณเข่าหลวงปู่ด้านขวามือเราเนี่ยจะมีรอยลั่นนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยงามเดิมๆไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้เลยนะอาจจะมีรอยลั่นบริเวณนี้เห็นแล้วนะครับนี่ก็ดูง่ายสบายตาสบายใจนะครับ นี่ท่านผู้ชมนะครับนี่เห็นไหมครับสวยไหมครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าสวยงามดีนะครับเหลือเวลา1นาทีกว่านะครับจะได้ดูรายการอื่นนะครับท่านชอบรายการไหนก็แคปภาพหน้าจอมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายนะทีนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่ครับนี่ครับชัดๆเลยครับเสือเห็นไหมครับนี่ก็คือเป็นคราบหิ้งเดิมๆนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับ บ้านๆเลยครับขนาดดูที่นิ้วมือผมเป็นหลักนะครับนี่ด้านบนนี่อาจจะดุหน่อยนะเสือนี่เห็นไหมครับในร่องหูนี่บ้านๆเลยเห็นไหมครับ ดำๆเลยนะท่านผู้ชมนะนี่ครับวัสดุธรรมชาตินะครับไม่ใช่เรซินนะแบบนี้นะ ในร่องหูดำๆนะครับนี่ ที่เขาแต่งออกมาแบบนี้นี่เป็นเงินนะครับนี่เป็นเงินพร้อมห้อยนะท่านผู้ชมเนาะด้านบนนี่อาจจะอ้าปากท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับอาจจะดุๆหน่อยนะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ด้านล่างจะเป็นประหลัดขิกนะครับเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะด้านบนมหาอำนาจด้านล่างเมตตามหาเสน่ห์ก็ถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับนี่ เห็นไหมครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ เราให้ดูทุกมุมนะดูครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่เราไปดูด้านหลังด้วยนะครับ ประเภทเครื่องรางไม่มีราคากลางนะเห็นไหมครับหางพันมาอย่างนี้เลย โอเคนะผมได้ดูให้ดูแล้วนะครับ นี่มีรายการเดียวไม่ซ้ำกันนะครับไม่ซ้ำกันนะวัสดุธรรมชาตินี่นะส่วนรายการนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับใส่นิ้วก้อยผมได้นะใส่ได้เฉพาะนิ้วก้อยผมนะครับเป็นแหวนมังกรนะ นี่ครับหัวมังกร เกล็ดมังกรนะครับนี่ครับตัวมังกร นี่ครับนี่หางมาพันตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวมังกรนะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่ ดูครับนี่ครับเก่าๆเลยครับหิ่งๆเลยนะครับเก่าๆหิ่งๆเลยท่านผู้ชมดู ดูครับหิ่งๆเลยนะครับอ้าปากโอ้โหครับ นี่ครับที่สำคัญก็จะน่าจะตอกนะนี้นะ 92.5 นะครับนี่ ไม่เห็น ตอกอยู่บริเวณนั้นแหละครับนี่เกล็ดมังกรนะผมประกันเป็นแหวนเงินให้นะครับประกันเป็นแหวนเงินให้นี่ แต่ว่าผมใส่ได้นิ้วก้อยนะใส่นิ้วก้อยได้นะครับโอเคนะ จะได้ดูรายการต่อไปรายการต่อไปก็จะเป็นรายการนี้ จะเป็นนี่ครับไม่ทราบที่แต่ว่าทราบแต่ว่าเป็นผิวหิ้งดีเหลือเกินท่านผู้ชมดู เป็นผิวหิ้งมากเลยนะท่านผู้ชมดู รอยขี้ยุงเพียบเลยนะครับรายการนี้นะมีรอยจานแล้วก็มีคราบดำๆแดงๆบริเวณนี้ติดอยู่นะครับแบบนี้เลย โอเคนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเหรียญนี้สวยงามเหลือเกินนะครับ นี่แชมป์โลกเลยสวัสดีครับ